สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ หลายท่านก็ย่อมจะแปลกใจนะครับ พี่น้องเห็น พืชผักที่ยายแก้วปลูกเป็นยังคืองาม ลื่นบ้านเหลือเมืองเขาแถวสันนะครับ พี่น้อง นะครับ จริงๆนะครับ ตรงที่ปลูกพืชผักนี่เป็นดินเก่าการปรับปรุงจังไดเสียให้กลับมาปลูกได้อีกนั่นก็ บอกพี่บอกน้องไปแล้วนะครับ แต่พี่น้องมาเบิ่งดินตัวใหม่บ่นี่นะครับ นี่นะครับคือดินลูกรังนะครับ พี่น้อง ลูกรังที่เขาเอาไปถมถนนนั่นแหละนะครับ ยายแก้วเห็น ว่ามันเป็นหินเม็ดน้อยงามดีว่าท่าน เอามาปลูกของคือสิงามว่าท่านว่าจริงๆดินลูกรังบ่มีผู้ใดอยากเอามาปลูกของครับพี่น้อง เขาจะได้แต่ดินดีดินดำนาดินนะครับแต่ยายแก้วไปสร้างดินลูกรังมาเนี่ย นะพี่น้องนี่ นะครับ ยายแก้วมีสูตรว่าท่านว่า <laughs> มีแฟนเป็นหมอดินบ่ขึ้นย่านว่าท่านดินยังข่อยก็ปลูกได้ผัวข่อยหมอดินซะอย่างว่าท่านนะครับ เมื่อเอาดินลูกรังมานะครับพี่น้องเฮ็ดจะได้มาจ้างสิปลูกงามอ่ะ ได้ทดลองเอาดินลูกรังปลูกแล้วนะครับพาพี่น้องเบิ่งผลงานของดินลูกรังที่เอามาปลูกนะครับพี่น้อง นะครับพี่น้องยายแก้วทำการปลูกต้นไม้นะครับ ผู้ลงคนว่าลูกรังยังคือดำดีแท้ว่าซั่นนะเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งก่อนนะครับกำลังออกดอกเนาะนะครับ เป็น เอียงก่อนล่ะดาวกระจายนะครับคอสมอสนะพี่น้องนะครับ สลับกับดาวเรืองนะครับ แล้วก็เอามาเท ใส่ไอ้ขอบ พื้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปลูกด้วยดาวเรือง นะครับ ดินลูกรังนะครับพี่น้อง <coughs> แต่ว่าจริงๆดินลูกรังเป็นดินที่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ต่ำ ธาตุอาหารบ่หลาย แต่ว่าเท่ากับมีวิธีปรุง นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งกันว่าปลูกแล้วมันงามบ่ นะครับ ดาวเรืองของยายแก้วงามบ่ก็งามเนาะพี่น้องเนาะกำลังขึ้นเลยนะครับกำลังแท่งซอดอกก็มีนะครับพี่น้อง กำลังแท่งซอดอกก็มี นะครับ หรือลูกรังร้อนๆนะครับบ่ได้ปรุง เนี่ยพี่น้องเนี่ยพี่น้องเบิ่ง อันนี้นะ ผักหอมเปรย์นี่นะครับขึ้นอยู่ลูกรังร้อนๆเลยนี่นะครับพี่น้องนี่ นะครับ แต่ก็เป็นอย่างคืองามอยู่นะครับเดี๋ยวจะมีวิธีเดี๋ยวจะบอกนะครับ พี่น้องว่าเฮ็ดจังไดนะครับ ดินลูกรังนะครับ ปกติจะเป็นดินที่ มีหินเล็กๆปนอยู่มากนะครับพี่น้องนี่เนาะนะครับ แต่การที่เขาจะเอามาปลูกเขาก็จะต้องมีสูตรแบบนี้นั่นก็คือ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยอินทรีย์ ที่ย่อยสลายดีแล้วนะครับ พี่น้อง เอามาผสมกับลูกรังนะครับ เอามาผสมกับลูกรังก็คือหลังจาก เขาได้ดินมานะครับ ก็จะต้องมีสองส่วนผสมกันนั่นก็คือ ดินลูกรังกับปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักที่ย่อยดีแล้วเอามาคลุกใส่กันนะครับคลุกใส่กัน ถ้าพี่น้องจะปลูกกระถางนะครับ จะปลูกกระถางปลูกลงแปลง เช่นผสมดินแล้วจะเอาลงแปลงสิกะอัตราส่วน ลูกรัง1ส่วน ลูกรัง2ส่วนต่อปุ๋ยหมัก1ส่วนก็ได้นะครับ หรือจะ1ต่อ1ก็ได้คันมีปุ๋ยหมักหลายปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกหลายนี่คือกรณีที่ยายแก้วเอาปุ๋ยหมักมาคลุกกับลูกรังนะครับพี่น้องเอาปุ๋ยหมักกับลูกรังผสมกัน นะครับเนี่ยก็จะได้สีประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาต้นไม้มาปลูกนะครับพี่น้อง ก็จะงามนะผู้เฒ่าเพราะว่าดินลูกรังหรือดินขี้หินน้อยดินหินเม็ดน้อยนี่ปลูกมังฮงมังฮงมากมักเป็นอย่างที่เพราะว่าหากของมังฮงนี่แทรกไปน้ำเม็ดลูกรังระหว่างเม็ดขี้หินได้ดีจึงเฮ็ดให้มังฮงงามการหดน้ำหดในเนื่องจากว่ามันมีลูกรังปน ช่องว่างในดินนะครับก็ค่อนข้างจะหลาย จึงเฮ็ดให้น้ำและอากาศผ่านได้ดีนะครับนี่ยายแก้วทดลองเอาบ่ทดลองละเอาลูกรังกับไป ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกผสมกันแล้วก็ปลูกนี่นะครับพี่น้องงามเลย นะครับนี่ดาวเรืองกำลังออกดอกนะครับนี่เป็นดินไม้นะครับนี่เป็นดินไม้ส่วนนี้ดินเก่านะครับปรับปรุงไปแล้วบอกพี่บอกน้องไปแล้วบ่เว้าถึงดินไม้ดินลูกรังไปนะ ยังข้างอยู่ทั้งตัวก็มีนี่ลูกรังนี่นะครับนี่ นะครับจริงๆก็เป็นดินที่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ต่ำแต่เขาก็มีวิธีนั่นก็คือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกของเขานั่นเองพี่น้องเบิ่งใบดอกไม้เบิ่งเซิงปากสร้างอยู่สิ นะครับดาวเรืองกำลังจะออกดอกเลยนะครับ นี่ก็คือ ยาปาปุ๋ยคอกนะครับพี่น้องเมื่อผสมกับปุ๋ยคอกดีแล้วนะครับพี่น้องปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกดีแล้วนะครับ เมื่อเขาทำการปลูกไปนะครับสิ่งที่จะเสริมให้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกย่อยและสลายดีขึ้น นะครับย่อยสลายดีขึ้นแทรกซึมเข้าไปในดินลูกรังได้ดีขึ้นนั่นก็คือ ปุ๋ยอินทรีย์น้ำบ่เนี่ยนะครับหรือน้ำจุลินทรีย์นะครับพี่น้อง จะเป็นจุลินทรีย์นอกกล้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์น้ำเข้ามาหรือจุลินทรีย์อย่างที่พี่น้องมี EM นะครับ หดเข้าไปนะครับพี่น้อง ลดเข้าไปลดเสริมลงไปน้ำนะครับเมื่อจุลินทรีย์ลงมาอยู่ดิน มันก็จะมาย่อยปุ๋ยคอกบ่เนี่ยนะครับย่อยปุ๋ยคอกให้มีขนาดเล็กลงไปอีกนะครับ จนกลายเป็นฮิวมัสซึ่งเป็นผงสีดำๆนั่นแหละนะครับ ซึ่งจะเป็นผงสีดำๆเวลาเฮาหดน้ำนะครับพี่น้องลดน้ำลงไปไอ้ผงสีดำๆเนี่ยจะแทรกเข้าไปตามอนุภาคดินมาเนี่ย จะแทรกเข้าไปตามอนุภาคดินนะครับ การที่ผงดำๆเนี่ยแทรกลงไปตามน้ำอนุภาคดินก็หมายความว่า มันนำธาตุอาหารลงไปน้ำบ่เนี่ยนะครับมันนำธาตุอาหารลงไปน้ำลงไปในดินนั่นแหละเฮ็ดให้ต้นไม้นะครับซึ่งดูดอาหารโดยรากเนี่ย นะครับธาตุอาหารไปสัมผัสรากได้เยอะขึ้นเนาะพี่น้องเนาะนะครับ กระส่งภายในต้นไม้ดูดอาหารได้หลายกินปุ๋ยได้หลายต้นไม้งามใช่ตัวบัดนะครับพี่น้องนะครับการปลูกพืชแต่ละเทื่อปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับดินแบบไรก็ยานะครับพี่น้อง ข้อสำคัญปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกแล้วก็จุลินทรีย์ในดินและก็จุลินทรีย์ที่เขาเติมลงไปนะครับก็มีส่วนนะครับพี่น้องถ้ามีแต่ดินร้อนๆนะครับบ่มีจุลินทรีย์ซอยก็บ่มีผลหรือมีแต่ปุ๋ยซื่อๆจุลินทรีย์บ่มีก็บ่มีผลฉะนั้นจุลินทรีย์จึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับโดยเฉพาะจุลินทรีย์ในดินนะพี่น้องเนาะนะครับจะช่วยให้ ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดินแล้วก็แทรกซึมลงไปตามอนุภาคดินนะครับ ไปเป็นอาหารพืชได้นะครับนี่ดินลูกรังที่ยายแก้วเอา ขนมาเทเทเทแล้วก็คลุกด้วยปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกก็ลองปลูกเบิ้งนะครับพี่น้องเนี่ย นะครับกำลังงามเลยนะครับ แล้วก็ลดซ้ำด้วยน้ำจุลินทรีย์จะ5 วัน 7 วันลดเทื่อนึงบ่จำเป็นต้องสีดดอกผสมน้ำใส่บัว หมดเลยนะครับน้ำบัวหนึ่ง จุลินทรีย์4 ซ้อน 5 ซ้อนก็ว่าไปหรือปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักของเฮาที่จุลินทรีย์ยังบ่ทันตาย หมักแล้วได้เดือนหนึ่ง2 เดือนนั่นแหละนะครับซึ่งมีจุลินทรีย์ยังมีชีวิตอยู่หั่นเอามาหดไปเลยได้ทั้งปุ๋ยได้ทั้งจุลินทรีย์นั่นเองนะครับ ก็จะส่งผลให้ดินบริเวณนั้นกลายเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์ลูกลั่งกับลูกลั่งเจอสูตรนี้เข้าไปงามแบบบ่เหลืองามแบบบ่ยั้งงามแน่นอนนะครับ หรือดินเก่าคือกันนะครับพี่น้องดินเก่าคือกันนะครับธาตุอาหารจืดไปเบิดเลยเก็บมาเก็บผลไปเบิดเลยนะครับเฮาก็มาปรับปรุงใหม่แรกๆก็อาจจะมีการฆ่าเชื้อในดินเนี่ยอาจจะมีเชื้อราเชื้อโรคที่หลงเหลืออยู่นะครับโดยใช้แสงแดดนะครับเป็นตัวฆ่านะครับขุดดินพรวนดินพลิกดินตากแดดไว้5 มื้อ 7 มื้อ ซ้ำเข้าไปด้วยปูนขาวเพื่อปรับสภาพดิน ปรับสภาพไปได้นะครับเพราะว่าบางเทื่อดินที่เฮาปลูกพืชอยู่มาตลอดเนี่ยนะครับการตกค้างของปุ๋ยของธาตุอาหารต่างๆอาจจะส่งผลให้ดินเป็นกรดนะพี่น้องเนาะ ปรับสภาพด้วยปูนขาวเพื่อให้ดินอยู่ในสภาพที่เป็นกรดอ่อนๆหรือเป็นกลางนะครับแล้วก็ตามไปด้วยปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกแล้วก็เสริมไปด้วยน้ำจุลินทรีย์นะครับ ก็จะส่งผลให้ดิน ตรงนั้นดินที่ปลูก มาอยู่ตลอดกลับมาเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์ที่เราพร้อมเหมาะที่จะ ปลูกพืชแล้วก็ปลูกแล้วก็จะเริ่มเติบโตขึ้นเก่าน้องพี่น้องเนาะนะครับ ฉะนั้นนะครับการที่จะปลูกพืชหัวใจสำคัญก็คือ อินทรีย์วัตถุในดิน ต้องมีเพียงพอนะครับต้องมีเพียงพอ นะครับสังเกตว่าท่านที่ใส่แต่ปุ๋ยเคมีตลอดโดยบ่เคยเติมอินทรีย์วัตถุลงไปในดินนั่นนะครับ ผลผลิตจะลงไปเรื่อยๆแล้วก็คุณภาพดินจะแย่ลงไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าจะมีธาตุอาหารหลายก็ตามแต่พืชก็เอาไปกินได้ยาก บางธาตุอาหารบางตัวก็ถูกตึงด้วยอนุภาคของดินถูกดินดูดไว้บ่ปล่อยให้กินนะครับเนื่องจากว่าบ่มีจุลินทรีย์เป็นตัวย่อยสลาย บ่มีจุลินทรีย์เป็นตัวซอยละลายนะครับพี่น้อง นะครับลางเทื่อ มีธาตุอาหารหรือปุ๋ยสะสมเกินไปก็เป็นพิษกับพืชอีกนะครับตัวที่แก้ได้ดีที่สุดก็คือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกหรืออินทรีย์วัตถุนะครับพี่น้องอย่าลืมนะครับอันนี้สำคัญเลยชาวทุ่งบอกพี่บอกน้องประจำนะครับ นี่อยู่บางคนข้านวานใส่กับเฮ็ดเป็นกระป๋องจังซี่ข้างล่างก้นมันข้างล่างนี่ลวงนะครับบ่มีก้นนะครับ เอาใส่ไว้จังซี่นะครับแล้วก็มันก็จะค่อยย่อยสลายไปเรื่อยๆนะครับกลายเป็นหิ้วมัดหิ้วหมด รากพืชก็จะได้ไปกินนี่พี่น้อง เต็มกระป๋องนี่นะครับมันก็จะค่อยลดลงลดลงไปเรื่อยๆเนื่องจากว่ารากพืชเอาไปกิน นะครับแบบนี้ก็ได้น้องพี่น้องเนาะแบบนี้ก็ได้นะครับนี่เช่นพี่น้องปลูกในกระถางง่ายๆสิ อาจจะบ่สะดวกห้อยใส่จังซี่ละเทื่อเดียวมันเบิดจังเติมใหม่นะครับเขาจะบ่ได้ใส่ดูนะครับ ส่งผลให้หมักหุ้งเฮางามซะตัวบัดนี้นี่จังซี่พี่น้องนะครับ ฝากพี่ฝากน้องเนาะดินเก่าดินใหม่ดินอย่างใดก็แล้วแต่ ถ้าหากมีจุลินทรีย์กับอินทรีย์วัตถุหรือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกรับรองได้ว่างามแน่นอน นะครับพี่น้องงามแน่นอนนะครับ ได้กินแน่นอน นะครับ เนี่ยคือของ ยายแก้วแฟมิลี่เนี่ยเบิ่งผักเราเบิ่งเซิงเบิ่งสร้างทั้งนี้คือกันพี่น้องนะ ดินเก่าทั้งนั้นนะครับปีกายปลูกคะน้านะครับเนี่ยปลูก 2-3 รอบพุ่นนะครับ จนเบิดฤดูปลูกผักจนปลูกจนบ่ขึ้นเนื่องจากว่าสภาพอากาศบ่ให้นะครับก็เศร้าไป นะครับปล่อยให้หญ้าหกหญ้าคุ้มช่วงฝนตก หน้าแล้งมากก็โลกหญ้าออกปลูกใหม่ปรับปรุงใหม่ก็ได้กินคือเก่างามคือเก่าพี่น้องนะครับ อยู่ที่เฮาเข้าใจการปรับปรุงดินเข้าใจดินเนาะพี่น้องเนาะ ต้องเข้าใจดินด้วยว่าดินต้องการยังไง ผมไปวัดฮอดเวลาปลูกเอาอย่างเดียวปลูกลูกเดียว ปุ๋ยไม่ปุ๋ยไม่สนปลูกลูกเดียวบ่งามมาจมฟูฟู มือบ่ขึ้นบ่ <laughs> มือฮ้อนบ่เกี่ยวกันเนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่เฮาปรับปรุงดินนะครับเฮาปรับปรุงดินได้นะครับปรุงดินให้มันได้ นะพี่น้องเนาะคันปรุงดินได้งาม ปรุงดินได้ดีปรุงดินได้ถูก สุขอนามัยปรุงดินได้ตามหลัก โภชนาการดิน <laughs> ก็จะส่งผลให้พืชผักเฮางามเนาะพี่น้องนะครับ เอาคลิปนี้เท่านี้ก็นะพี่น้องเนาะคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งมื้อนี้มาย่างเลาะหัวเลาะสวนเอาสาระน่ารู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากพี่ฝากน้องเกี่ยวกับการปรับปรุงบำรุงดินนะครับมื้อนี้เว้าเรื่องการปรับปรุงดินลูกรังเฮ็ดจังได๋จังปลูกของงาม ขี้ดินเขาเอามาถมทางแดงๆหรืออบต.เอามาถมทางดีๆอยากได้มาปลูกผักได้บ่เนี่ยปลูกได้บ่ปลูกได้นะครับถ้าใส่สูตรตามที่ชาวทุ่งบอกเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอาคลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ